อยู่นี่ลูก ไหน ไหนครับ เนี่ยมองกล้องแล้วไหมถ้ารู้ว่าถ่ายรูป น้องไหนพ่ออยู่นี่ลูก น้องไหน นี่นี่นี่น้องไหน น้องไหน น้องไหนครับ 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 น้องไหนครับเนี่ยเนี่ยลูกเออจะหันหันไม่ได้ น้องไหนครับเออหมุนตัวลูกหมุนตัวหมุนหมุนมาเร็วเอออยู่นี่อาไข่วันนี้ อาไข่ อาไข่เอาหมุนมาลูกหมุนมาลูกหมุนมาหมุนมาแล้วหมุนมาดิ หมุนมานี่ลูก น้องไหนหมุนมานี่ลูก นี่นี่พ่ออยู่นี่พ่ออยู่นี่พ่ออยู่นี่กิ้ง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  นี่นี่พ่ออยู่นี่ นี่พ่ออยู่นี่พ่ออยู่นี่ หันไม่ได้อ่ะพ่ออยู่นี่เอาพ่ออยู่นี่ เอาพ่ออยู่นี่ เอาพ่ออยู่นี่ น้องไหนลูกนี่พ่ออยู่นี่ลูกเนี่ยเนี่ย พ่ออยู่นี่ลูก ไหนครับ หันไม่ไหว หมุนยังไม่ได้เหรอลูก หมุนตัวมาหมุนตัว เอาหมุนตัวมาเร็วหมุนตัวมาเร็ว หมุนตัวมาเร็วเดี๋ยวเนี่ยหมุนตัวหาพ่อเนี่ย เนี่ยหมุนตัวมาเร็วหาพ่อเร็ว นี่นี่หมุนตัวหาพ่อเร็ว นี่นี่นี่พ่ออยู่นี่ลูก ไหนพ่ออยู่นี่ ไหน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  อ่ะลูกชาย ลูกชาย ลูกชาย ไหนครับ อันไหนครับ อันไหนครับ อันไหนครับเนี่ยเนี่ยพ่ออยู่นี่ลูก เนี่ยพ่ออยู่นี่พ่ออยู่นี่ ได้ยินเสียงแต่หันไม่ได้อะลูก หมุนเนี่ยหมุนตัวมาได้ลูก อ่ะหมุนตัวมาหมุนตัวมาหมุนตัวมาแล้ว หมุนตัวมาแล้ว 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 เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยอยู่ข้างหลังลูกเนี่ย ไปทำข้าวหมูเข้ามา ไหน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  เออเยี่ยมมาก